0นะครับ บวกด้วย8นะครับ หลักหน่วยนะครับ เท่ากับ8นะครับ บวก1แต้มนะครับ เป็น9นะครับ9นะครับ บวกด้วย0นะครับ เท่ากับ9นะครับ บวกด้วย1นะครับ ได้10นะครับ ใส่0นะครับ บวก1แต้มเป็น1นะครับ จับคู่นะครับ80นะครับ81 90 91นะครับ มาที่90นะครับ งวดต่อไปนะครับ2นะครับ บวกด้วย5นะครับ เท่ากับ7นะครับ บวกอีก1แต้มนะครับ เป็น8นะครับ9บวกด้วย0นะครับ เท่ากับ9นะครับ บวก1นะครับ เท่ากับ10นะครับ ได้0นะครับ แล้วก็1นะครับ จับคู่นะครับ70 71 80 81มา70นะครับ บวกงวดต่อไปนะครับ8นะครับ บวกด้วย6นะครับ เท่ากับ14นะครับ ใส่4นะครับ บวกอีก1แต้มนะครับ7บวก0ได้7นะครับ บวก1ได้8นะครับ1แต้มเป็น9นะครับ จับคู่นะครับ48 49 58 59มาที่59นะครับ งวดล่าสุดนะครับ3นะครับ บวกด้วย1นะครับ เท่ากับ4นะครับ บวกอีก1แต้มเป็น5นะครับ5บวก9นะครับ เท่ากับ14บวก1เป็น5นะครับ แล้วก็6นะครับ จับคู่ได้ 45 นะครับ 46 55 56 นะครับ อันนี้ออกวันศุกร์นะครับ ออกศุกร์นี้นะครับ เป็นเพียงแนวทางการคำนวณบวกลบนะครับ ผลย้อนหลัง3 งวดครับผม ตามนี้เลยนะครับ ขอบคุณที่กดติดตามนะครับ กดไลค์นะครับผม